สวัสดีครับพบกับTKrangersนะครับ เซิร์ฟเปิดเรียบร้อยตรงตามเวลานะครับ 11 โมงตรงเพราะว่าทีมนี้เนี่ยเขาเคยทำตั้งแต่แรกเลยนะครับที่เข้ามาใหม่ๆนะครับแจ้งเลื่อนเวลาแบบนี้แล้วก็เปิดได้ตรงตามเวลานะฉะนั้นเนี่ยใครที่แบบว่ายังมาบิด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 อยู่นะครับแสดงว่าเป็นผู้เล่นยุคเก่าแล้วนะ ไม่ทันเกมแล้วนะครับอันนี้เป็นทีมใหม่นะครับก็ตรงตามเวลาเป๊ะเลยนะครับอาจจะเบอร์มาเป็นตัวแจกเพราะว่าเป็นตัวโกงตัวร้ายที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ริโยนะครับริโยมาเป็นตัว ในตู้กาชานะครับเป็นตัวรองครับคู่เทพนะครับบรูโดกับเอนจินซึ่งเห็นคลิปในช่วงสายๆไปแล้วนะครับว่าเป็นน้ำกับไม้ซึ่งก็ตรงตามที่แจ้งนะส่วนสายเดี๋ยวลุ้นกันพระเอกเนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นพลังถ้าเกิดพลิกก็อาจจะเป็นว่องไวได้เพราะว่าตำแหน่งยืนมันได้นะเพราะว่ามันยืน อยู่ในกลุ่มข้างหน้าครับส่วนตัวเอนจินเป็นไหวพริบไม้แน่ๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับซึ่งรอบนี้ผมก็ยังคิดเหมือนเดิมว่ายังไม่น่าใช่รอบ combo นะครับรอบ combo น่าจะไปที่ธันวาคม Ranger น่าจะมีความเก่งพื้นฐานอยู่นะครับ ความเท่ความน่ารักก็ได้อยู่เหมือนกันนะก่อนจะไปดู Ranger นะครับเพิ่ม rate จะเป็น 4 ทุ่มคืนนี้นะทีมนี้จะบิดเรื่องคู่เทพนั่นแหละนะครับไม่รู้ว่าจะเพิ่ม rate คู่เทพหรือว่าจะมาเป็นตู้แยกนะทั้ง Ranger ทั้งเกียร์4 ทุ่มคืนนี้เดี๋ยวว่ากันนะครับ เกียร์ไม่มีไม้ดูดซ่วมแต่อย่างใดนะครับใครพร้อมนะครับอยากจัด Ranger เกียร์แพ็คมีทุนอยู่แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับผูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ LINE Facebook Google Apple ครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้เลยนะครับ ส่วน Android นะRanger Pass การ Ranger พิเศษแพ็คหลักๆนะครับเราเติมด้วย Android นะก็รีบทักแชทไปที่ร้านลุงเลยนะครับแจ้งแพ็คระบบที่จะเติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วนะครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ส่วนลดพิเศษได้เพิ่มเติมเพิ่มจากเดิมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Ranger ฝั่งนั้นนะจะเป็นคนชนเทพ2นะครับใครเล่นอยู่ก็อันนี้ไปจัดกันที่ร้าน Lungyut ได้เลยครับขอให้ได้ Ranger เกียร์แพ็คตั้งจากร้าน Lungyut Channel นะครับ ขอกระดกน้ำหน่อย ไข้ผมหายตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ แต่เสียงมันยังไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวจะพยายามเรียกเสียงคืนกลับมานะ มาดูหน้าตา Ranger กับเกียร์กันสักนิดหนึ่งนะครับว่าน่าจัดอะไรบ้างนะครับ เซิร์ฟเปิดตรงก็จะประมาณนี้หน่อยนะอาการหมุนเป็นเรื่องของเซิร์ฟเวอร์นะครับโอเคนะครับดูโด เป็นว่องไว เดี๋ยวดูตำแหน่งยืนนิดนึง เนี่ย280มันยืนตำแหน่งแบบดูกักๆนะก็เลยมีโอกาสเป็นไปได้ทั้งพลัง support หรือว่าว่องไวออกเป็นว่องไวก็โอเคนะเป็นตัว damage ไปนะครับถ้าถือว่าไม่ได้เยอะมากสักเท่าไหร่ นี่ดีหน่อยนะเพราะว่าสมมติบางคนใช้แค่ hyper max ก็จะได้ไม่ได้ใช้แร่เยอะสักเท่าไหร่ครับ skill นะครับ damage ทะลุ ใบลดต้านอันนี้โอเคนะถือว่า ได้ความเก่งพื้นฐานอยู่เหมือนกันครับ damage ทะลุใบลดต้านเอาไปเล่นด่านได้นะครับ cooldown skill 18 วิก็ถือว่าไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ skill หลักอยู่ที่ skill 1ฟาดโซ่นะซึ่งเราเห็นกันไปแล้วครับเป็นฟาดโซ่นะครับส่วน skill buff นะครับก็ buff วิ่งกับแม่นยำ skill ก็เหมาะเอาไปเล่นด่านวิ่งนะครับส่วนความสามารถตามนั้นเลยครับตามที่คาดเดาเลยนะว่าไม่เป็น ร่างโคลนเพื่อนก็ออกปฏิบัติการอันนี้จะเป็นใบพลังนะครับ เป็นใบพลังครับส่วนความสามารถ9ดาว มีลาดมีต่อต้านเพิ่มแร่แสดงว่า combo meta ตอนนี้จะยังเป็นแร่พันอยู่ ฉะนั้นเนี่ยได้นี้มาโอเคนะ โอเคอยู่เหมือนกัน นะครับหรือว่าต่อต้าน item นะครับฉะนั้นตัวนี้ พื้นฐานหรือว่า เป็นความเก่งพื้นฐานเลยนะครับจุดที่จะทำให้โหดดูสิ ระหว่างต่อสู้อยู่มีโอกาสสูงมากทำให้การโจมตีด้วย skill ของศัตรูที่อยู่ไกลเกินกว่า 70% 6เกมมันคำนวณได้ขนาดนั้นเลยเหรอ ของระยะโจมตีตนเองไร้ผล เลยนะ ก็ถือว่า ได้อยู่ไหมก็น่าจะได้อยู่นะเพราะว่าพอมันไร้ผลปุ๊บก็ไม่โดนป่วนไม่โดนยิงก็ไม่ตาย มันก็เลยยืนได้นานอันนี้น่าจะดีคิดว่าน่าจะดีแต่ว่าเหมือนเดิมครับต้องทดสอบ ส่วน3 4 2 3 4ก็เหมือนเดิมนะมันก็จะเป็นไม่เพิ่มโหลเพิ่มต้านก็เป็นเพิ่มพลังชีวิต พลังโจมตี ตัวนี้ถ้าพรตันก็ น่าจะใช้ได้อยู่นะเพราะว่าความสามารถ hyper นะครับเขา ใบพลังแต่จริงๆกับพลังตอนนี้ลีกที่แบบสูงๆมากๆอ่ะใช้กันน้อยมากแล้ว เขาไปใช้ตัวยืนไกลกันแล้วผมก็ยังบอกว่า meta นี้ก็จะยังเป็น meta ยืนไกลได้อยู่นะ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความสามารถอาจจะไม่ค่อยได้มีผลสักเท่าไหร่นะครับ มาที่ Engine ครับไหวพริบไม้จริงๆด้วยเพราะว่าเห็นตีสเปซนะ ยืนไกลใช้ได้ครับผมแต่เคลื่อนที่พอๆกับตัวบินเลยครับไม่ไหวครับเคลื่อนที่แบบนี้ ดูเหนื่อยแน่นอนนะ คือมันกลายทำเป็นตัวที่แบบใช้ยากครับ ส่วนความลึก skill เนี่ยอันนี้เดี๋ยวต้องไปลุ้นดูว่าแบบเฮ้ยเดี๋ยวมันจะแบบว่า ดูพิเศษเหมือนมาซิลไหม ดู cooldown skill ก่อนครับ cooldown skill 1 skill buff แน่เลย12วิ skill 2 6วิเฮ้ยใช้ได้ โอเค skill 1 buff จริงๆด้วยนะ buff หลบ buff ต้านครับ skill 2 damage ทะลุบีบศัตรูมารวมตัวกัน stun โอ้โหอันนี้ skill ออกมาแล้วนะบีบศัตรูให้มารวมตัวกันเหมือนแบบว่า ตอนเดนจินอะ ที่มันมีแบบโดน skill นู้นนี่นั่นนะอันนี้ก็โผล่มาแล้วนะถือว่า damage ดูหนักนะครับ บีบรวมตัวกันแล้วก็ stun เหมือนตัวเซตโชมารูนะเฮ้ยอันนี้น่าจะเจ๋งแล้วก็ ลุ้นว่ามันจะมีการข้ามไหมเพราะว่ามันทิ้งร่มใส่ศัตรูติดตรงที่ว่า เดินก็ช้าไล่เวทก็ช้า จะมีผลไหมอ่ะ ความสามารถ hyper จะเป็น stun แน่เลย stun ไหวพริบโอ้โห ใช้ combo กับเห็ดพิษนะทั้ง stun ทั้งกระเด็น นะครับน่าจะดีครับเอาส่วนความสามารถเหมือนกันเนาะ โอเคเอาพรสวรรค์นิดนึงครับระหว่างการต่อสู้อ๋อก็จะ stun เพิ่มขึ้นไปอีก กับศัตรูที่มีพลังชีวิต 60% โอ้โห stun ก็จะนานเลยนะ stun นานขนาดไหนวะเนี่ย เป็น10วิอะรวมเกียร์อีก อ่ะถือว่าได้ความเก่งพื้นฐานนะไม่มี combo ตามคาด เราบอกไปแล้วว่าน่าจะไม่มี combo นะรอบนี้นะครับน่าจะหวังยากแต่ขอให้มันมีความเก่งพื้นฐาน ซึ่งก็ตามนั้นน่าจะเก่งได้ ริโยนะครับ พลังน้ำหรอ ตำแหน่งยืนเป็นตัวชนใกล้เคลื่อนที่ไว นะครับ damage ไม่ทะลุโอ้จบเลยครับ ฮิวเลือดเกาะเลือดใช้ skill พื้นฐานมาก กระเด็นว่องไวดูเฉยๆเลย เหมือนรอบ Re:Zero เลย ไม่ใช่ว่าเกมทะลึ่งทำแฝงคลิปมาอีกทีหนึ่งนะ อันดูไม่ค่อยมีอะไรฉะนั้นตัวรองน่าจะไม่ค่อยมีอะไรละมั้งไอ้พรสวรรค์ก่อน อ๋อฮิวเลือด ก็ตามนั้นครับไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ครับ สุดท้ายครับสังกะว่องไวไฟ ยืนโหยืนเป็นตัวชนเลยเนี่ยแต่ว่าเคลื่อนที่ไวนะ skill 1ครับ โอ้ buff ไม่มีเลยเลย damage ไม่ทะลุ พรสวรรค์ ก็ไม่มีอะไรครับเพิ่มผลลัพธ์ด้านลบเฉยๆครับดูแล้วไม่มีอะไรนะตัวแจกฟรีก็ แจกฟรีไม่มีอะไรนะครับ ไปดูเกียร์ดีกว่า Ranger รอบนี้คู่เทพอย่างเดียวเลยแต่ผมถือว่าได้อยู่เหมือนกันนะ โอเคอันนี้เขาชดเชยคืนมาเพราะว่าเปิดกาชายังไม่ถึงการันตี ก็จะได้ <clears throat> ส่วนต่างนะก็โอเคครับ เกียร์ อ้าวเนี่ยโดนบิดละ คือทุกสายนะอันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าพวกข้อมูลพวกนี้ผมจะไม่ได้รู้ล่วงหน้าไม่มีใครรู้ครับทุกสายจะแบบว่ารวมตัวฟันธงเป็นอันเดียวกันเลยว่าจะเป็นรอบของอัพมืดเพราะว่าของ ปีที่แล้วอ่ะก็เป็นแบบนั้น สรุปว่าปีนี้พลิกมาเป็นอัพแสงเฉยเลย เตรียมไว้ใส่ตัวอะไรอ่ะ แสงไม่เหลือตัวอะไรใส่แล้วอ่ะ เริ่มงงแล้วนะ เริ่มจะงงแล้วนะครับตัวแสงนี่แบบ เอามาใส่ตัวเบาแสงโสมมันก็ไม่มีอมตะ ไปหาตัวแสงแล้วกันนะ สรุปเป็นอัพแสงนะครับช่องกลาง เอาไปใส่ เบาร็อกเบาร็อกก็ไม่มีอมตะ แอสโคดเอนจินนะ โอเคดีครับพลังชีวิตตั้ง skill หลบ skill ลดแรก แล้วก็ stun โอ้โหอันนี้คือ ของ engine จริงๆอ่ะเอามา stun เพิ่มไปอีกโอ้เป็น10กว่าวิเลยนะ แล้วก็ใส่อัพธาตุไปนะครับ หน้ากากแก๊สของลูโด โอ้ลูโดก็จะมีม่านโลหิต ม่านโลหิตอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับไปดูคลิปเก่าๆได้เลยนะครับ skill บวกเป็น skill ใบ เหมือนต้องใส่ตรงอะถึงจะดีนะครับ ส่วนเกียร์โดน7หน้าจอกได้ดีขึ้น ไม่มีไม้ดูซ่วมนะครับ พลังชีวิตโดนแน่นอนปล่อยตัวไว้ถือว่าดีนะอีกชิ้นหนึ่งเดลิเปอร์พลังโจมตีรวม โดนแน่นอนปล่อยตัวไวดีถือว่าดีเลยถือว่าเกียร์โดนรอบนี้น่าโดนมากๆส่วน6ดาวเกียร์เน่าๆตามนั้นเลยเน่าจริง ก็ พอจะใช้ได้นะครับ เอามาเดี๋ยวลองมาเปิดกันเล่นๆดูนะครับ ร้านค้าจะ reset คืนนี้นะ เดี๋ยวลองหย่อนเปิดดูหน่อยแล้วกันครับว่า Ranger จะออกไหม คู่เทพคู่เทพคู่เทพ สำหรับ ID ที่แบบต้องการตึงๆ combo นะครับลีกสูงๆเนี่ย คือเขาโอ้ยมาถึงก็มาเลยแต่ว่า ตัวรองว่ะ ทำไมล่ะพี่ ให้ตัวหลักไม่ได้เหรอ รอบนี้ตัวหลักเก่งนะตัวรองยังดูไม่เก่งเท่าไหร่ครับยกเว้นชอบนะชอบกระจัดครับ โอ้โหเดี๋ยว เหมือนเขา ชอบแจกใช่ไหม ชอบแจกเดี๋ยวกดรับก่อน อะไรของเกมวะเนี่ยขี้เกียจออกเกมเนี่ย อ่ะรีเกมเข้ามาหนึ่งที นะครับช่วงเซิร์ฟเปิดใหม่ๆก็จะประมาณนี้นะช่วงนี้คือเซิร์ฟที่เน่าๆนี่คือเป็นที่เซิร์ฟใหญ่เลยนะครับ ผมกดรับไม่หมดเลยแล้วเดี๋ยวลองเปิดดูนะครับ ลองหย่อนๆเปิดดูนะทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะครับ คือ ID นี้ผมก็ไม่ได้ยึดติด combo เลยด้วย นะครับได้มาก็ใช้ครับ ใครรอนะ combo หยุด5หรือว่าเพิ่มแรงพันเนี่ยก็อาจจะได้ลุ้นหน่อย นะครับในส่วนของเดือนธันวานะครับ เพราะว่าตามที่คาดการเลยว่าทุกอย่างน่าจะถูกทุ่มไปที่ธันวาทั้งหมดเลยความดังความเก่งพื้นฐาน combo ครับ แล้วก็อัพมืดก็ต้องไปตรงนั้นแล้วล่ะนะอัพมืดนะอันนี้คือพลิกเลยนะครับ ร้องแต่ใครไม่ได้นะเพราะว่าทุกสายทุกคนเขาไม่มีใครรู้คุณจะไปดูจากช่องไหนก็ตามไม่มีใครแบบมาเดาพลิกว่าเป็นอัพแสงแน่ๆครับเพราะว่ามันตามรูปของปีที่แล้วอ่ะมันมาตรงกับ อัพมืดนะครับแต่ว่าด้วยทีมเนาะมันเป็นทีมใหม่ที่เขาเพิ่งมาเมื่อต้นปีอ่ะ เขาก็คงมาทำรูปใหม่ของเขานะครับ ก็งงเลยครับตอนแรกกะจะรออัพมืด พลิกและคราวนี้ เอนจินโอ้โหเฮ้ยช่วงเกมแจกหรือว่าวะเนี่ย ใจดีจริงๆเว้ย เอาดิเอาซ้ำได้เลย โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้ผมเข้าเกมมาเป็น9ดาวหมดเลยอะแต่ผมไม่ทันดูว่าเป็นตัวอะไรแต่ไปเข้าเกมเป็น9ดาวหมดเลยนะเฮ้ยฉะนั้นรอบนี้เข้าเกมเป็น9ดาว น่าสนเลยนะ ผมเข้าเกมมาเป็น9ดาวน่าจะรูโดตัวหนึ่งอ่ะอีกอันหนึ่งอะไรไม่รู้ เพราะว่าเมื่อกี้ผม รีเกมก็เข้าเลยนะ อ่ะไหนๆและลองหย่อนเกียร์ดูสัก2รอบ เดี๋ยวเพิ่มเลย4 ทุ่มคืนนี้นะอย่าลืมเข้าเกมกันนะครับ4 ทุ่มคืนนี้รับตาราง login นะครับ แล้วก็เพิ่ม rate Ranger นี่ไม่การันตีนะว่าจะเป็นคู่เทพไหมนะครับ โอ้โหออกนี่เนี่ยผมถึงบอกว่า โอ้ engine ได้เกียร์พอดีเลยว่ะให้มีตัวรีวิวแล้ว โอ้โห ได้รีวิวอย่างรวดเร็วเลยเว้ย เฮ้ยอะไรวะเนี่ยผมถึงบอกว่าเนี่ยใครขาดเกียร์โดนแน่นอนเนี่ย เอาละเกมแม่ง ดึงเรา เข้าสู่โลกข้างล่างแล้ว ดึงเข้าไปเกลือหรือเปล่าแบบดึงดูดเข้าไปก่อน ใจเย็นเพื่อนเอาแค่นี้ก่อน โอเค เดี๋ยวเพิ่งถลำตัวไปเดี๋ยวรอเพิ่มเลยก่อนนะ โอเคได้รีวิวแล้วแล้วเดี๋ยวก็ไม่แน่นะ ID นี้ เพราะว่า Engine ผมว่ารอบนี้น่าจะเป็นตัวที่ค่อนข้างจะดูตึงครับอาจจะมีปัญหาแค่เรื่องของ ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ เดี๋ยวผมเอาเกียร์ใส่ให้เขาไปเลย โอเคน่าจะต้องใส่แหละตัวนี้ ส่วนช่องกลางก็ต้องเปิดให้ได้ของเขานะหรือถ้าก็จะประยุกต์ใช้ก็ใช้รองเท้าปีกเมฆได้เลยนะครับเพราะว่า Ranger ถือว่ายืนค่อนข้างจะไกลอยู่นะครับน่าจะช่วยได้บ้างไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวกว่าจะให้เขาเดินมาก็แก๊กก็แก๊กเนี่ยน่าจะมีปัญหาอยู่เหมือนกันนะ เราเห็นแล้วนะครับว่า เหมือนรอบโคลาโบอ่ะเหมือนเขาจะค่อนข้างแจกดีอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวผมรอเพิ่ม rate 4 ทุ่มคืนนี้ครับเผื่อจะได้ ทำพรสวรรค์ไหม เปิดได้ไวลุ้นทำพรสวรรค์นะส่วนคนที่ไม่มีเกียร์ผมก็แนะนำว่าให้ไปเปิดเกียร์ดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้คือขนาดไม่เพิ่ม rate อ่ะยังออกมาแล้วว่า1ชิ้นใครเปิดกาชาขอให้โชคดี4 ทุ่มคืนนี้พร้อมเพียงกันเลยใครมีทุนครับรีบไปจัดล่วงหน้าได้เลยครับก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ Lungyut Channel ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัยเติมไวไม่ต้องรอครับปลูกอะไรเติมได้หมดเลยครับ Line Facebook Google เปิลครับเติมถูกหลักๆคือ iOS ครับกับบริการพิเศษจากร้านลุงนะเติม Ruby แพ็ค Ruby คูณ2แพ็คต่างๆจากร้านลุงฝากร้านลุงเปิดกาชาได้นะครับส่วน Android เราเติมหลักๆนะครับ รีบทักแชทไปที่ร้านลุงเลยครับแจ้งแพ็คระบบที่เติมเพื่อความถูกต้องแล้วก็รวดเร็วครับเป็นสมาชิกช่อง YouTube Lungyut Channel ส่วนลดพิเศษได้เพิ่มเติมจากเดิมอีกนะครับแล้วก็ร้านลุงรับเติม LINE Idle Rangers ฝั่งนั้นเกมเปิดหรือยังไม่รู้นะคนชนเทพ2เล่นอยู่ก็รีบไปจัดกันได้ครับใครไปจัดที่ร้าน Lungyut Channel ครับก่อนได้ Ranger เกียร์แพ็คแจ่มๆนะครับเอานี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ